สงครามทรอยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในตำนานกรีก แต่ความจริงทางประวัติศาสตร์อาจไม่เหมือนในเรื่องเล่าเลย ในตำนานเฮเลนถูกลักพาตัวจนทำให้กรีกรวมทัพไปทำสงครามสิบปี แต่หลักฐานจริงชี้ว่าความขัดแย้งน่าจะเกิดจากการแย่งเส้นทางการค้าและผลประโยชน์ทางทะเลมากกว่า เมืองทรอยถูกขุดพบจริงในตุรกี พร้อมชั้นดินที่แสดงว่าเคยถูกทำลายโดยสงคราม อย่างไรก็ตาม ตัวละครดังอย่างอะคิลิส ปารีส และเฮเลน ยังไม่มีหลักฐานว่ามีตัวตนจริง ส่วนม้าไม้เมืองทรอยก็อาจไม่ได้มีอยู่จริง แต่อาจเป็นสัญลักษณ์แทนกลศึกลับบางอย่างของกรีก สงครามทรอยจึงเป็นการผสมกันของความจริง วัฒนธรรมและการแต่งเติมของกวีในยุคโบราณ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่นำไปสู่การผจญภัยของ Odysseus ในมหากาพย์ Odyssey